นี่แหละครีมกันแดดในฝันที่ไม่เยอะไม่ดำไม่ซิว
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลับมาพบกับแก้วกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาแบบหน้าสดแบบโลนมากๆเลยนะคะ ในเมื่อ summer ใกล้จะถึงอากาศร้อนใกล้จะถึงนะคะ เราก็จัดเต็มกันเลยนะปีนี้ วันนี้เราจะมาทดลองแล้วก็ทดสอบ ทดสอบให้เพื่อนๆเห็นจะๆกันไปเลยนะสำหรับตัวนี้ L'oreal นะคะ ยู วี Perfect Matte and Face ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ Oil Free นี่คือสิ่งที่เราต้องมาทดสอบกันในวันนี้เขาคุมมันได้นานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้หน้าเรามันเลย แม้แต่ว่าเราแต่งหน้าทับเข้าไปก็เมคอัพก็ไม่ทำให้มันเยิ้มนั่นเองนะ คือแบบ ต้องทดสอบแล้วแหละ แล้วก็มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ นะคะ พี เอ สี่บวกด้วยกันนะจ๊ะ เนื้อรุ่นนี้นะ เป็นเนื้อที่แบบซึมซาบไวมากๆ คือซึมซึมไวนั่นเอง ทำไมต้องซึมซาบ ซึมไวนะคะ เดี๋ยวแก้วจะลองทาให้ดูตรงนี้นะคะ แล้วแบบ เกลี่ยไป ปกติกันแดดก็ต้องแบบใช้เวลาสักพักในการหายไปใช่ไหม นี่เห็นอะไรไหม คือแบบ คือแบบอย่างนี้เลยนะคะ แบบ เร็วมาก หายไปแล้วจ้า ซึมไวจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราจะทากันแดดนะคะ ข้างนี้ แล้วก็อีกข้างหนึ่งกันแดดทั่วไปนะคะ บอกว่าเราไม่ต้องเติมเมคอัพเลยทั้งวันนะคะ เฮ้ย เป็นอะไรที่แบบ อ่ะจ้ะ ไปจ้ะ เริ่มจ้ะ
Be looking up. Used to believe in trust, trust. I used to be optimistic.
เต็มๆเยอะๆเลยก็ได้นะ ก็แบบพอเหมาะพอดี นี่คือแบบมันซึมไวมากๆนะคะทุกคนแบบไปแล้วอะ เร็วมาก เออชอบนะกันแดดไม่ได้แบบเปลี่ยนสีเป็นสีขาววอกลอยด้วยเนาะเนื้อแบบซึมไปกับผิวคือผิวสีอะไรก็ใช้ได้นะเนี่ยคือเนื้อมันเป็นสีขาวแต่แบบพอเกลี่ยไปแล้วมันก็ หายไปเลยค่ะไร้ร่องรอยค่ะเหมือนไม่ได้ลงกันแดดแบบหนักมากถึงแม้แก้วจะแบบลงไปประมาณนี้เลยนะอีกข้างหนึ่งเราลงกันแดดตัวอื่นนะคะ ก็จะมีความแบบขาวเล็กน้อยแบบขาวเกินไปเนาะ อย่างข้างนี้แบบผิวสีไหนสีนั้นแต่อันนี้ก็จะมีความขาวเกิดขึ้น ว่าเกลี่ย โอเคผิวที่ทาทั้งสองข้างก็ได้ประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปแต่งหน้าแบบเต็มๆแล้วเราก็จะออกไปพิสูจน์ข้างนอกกันนะคะก็ไปแต่งหน้ามาแล้วเรียบร้อยนะคะปกติแก้วจะเป็นคนชอบแต่งหน้าลุคแบบว่าฉ่ำวาวแต่ว่าวันนี้ก็เว้นความฉ่ำที่แก้มไว้จะได้ทดสอบกันให้รู้ไปเลยนะมีการไฮไลท์ที่สันจมูกแค่นั้นแล้วก็ช่วงตัวนะคะที่มีความฉ่ำวาวเราจะไปข้างนอกกันได้แล้วนะคะแล้วค่อยมาสรุปหลังคลิปกันเนาะ
Now I'm so used to discovering all
เราก็ มาที่ที่สองแล้วนะจ๊ะ เราจะมาดูโอป้าของเราซื้อ ซื้ออะไร
ซื้ออุปกรณ์
ซื้ออุปกรณ์ขี่ขับขี่รถนะคะเราตอนนี้ร้อนมากหน้าก็กำลังเป๊ะปังอลังเวอร์อยู่นะจ๊ะ เราอยู่ที่แปะราดหน้าเราจะมากินแปะราดหน้าตอนนี้หน้าก็ยังโอเคอยู่นะเดี๋ยวเราเดินไปข้างในกัน
The final say. If it makes you happy.
นี่ก็คือผิวหน้าทั้งวันของเรานะคะเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบด้วยการซับหน้าทั้งสองข้างไปพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะนี่ก็แอบแวะโลตัสนะคะไปซื้อมากระดาษซับหน้ามันแบบฟิล์มนะคะเขาบอกว่าให้ใช้แบบฟิล์มใช่ไหมนี่นะคะ ก็จะมีความฉ่ำๆแล้วก็อันนี้ก็น่าจะ matte ๆหน่อยนะจ๊ะก็ลองแปะดู เอาช่วงตรงที่มันใหญ่ๆก่อนแล้วกันนะคะ มันก็ติดสองข้างเลย เฮ้ยเฮ้ยเห็นอะไรไหม อืม นี่คือการทดสอบ นี่นะคะอันนี้คือข้างที่ใช้ L'oreal นะคะแล้วก็อันนี้คือข้างที่ใช้กันแดดทั่วไปเฮ้ยเฮ้ย อ่ะแบบนี้ นี่คือการพิสูจน์ของเรานะคะเสร็จไปแล้วขั้นตอนหนึ่งหนึ่งขั้นตอนนะจ๊ะคงได้เห็นประสิทธิภาพกันไปแล้วเรียบร้อยนะคะแก้วสรุปเลยนะคะคือให้สามผ่านนะคะให้นางแล้วก็คำเคลมของนางก็โอเคจริงๆตัวนี้ราคาสามร้อยสามสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะสามารถหาซื้อได้ตามที่ขึ้นให้อยู่ตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะก็ลองไปหาดูนะซัมเมอร์นี้ก็เหมาะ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 มากๆทำไมต้องย้ำหลายคำเหมาะมากนะคะวันนี้แก้วขอตัวลากันไปเท่านี้ดีกว่านะคะมีอะไรไปพูดคุยได้ที่ Facebook FanPage Instagram หรือว่า Twitter ค่ะวันนี้ขอตัวลากันไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ